รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราสามแม่ครัว ออติว่า
ฟรี
ฟรี ฟรี ฟรีอย่างวะ
ก็สปก.เขามีบริการจัดที่ดินทำกินให้เกษตรกรฟรีทุกขั้นตอน
อ๋อ
แค่โทร 1764
1764 สปก.สวัสดีค่ะ ย้ำว่าไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ จัดที่ดินสร้างมูลค่าที่ทำกิน พัฒนาคุณภาพชีวิตเกษตรกร
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ
สวัสดีค่ะ
เช้าวันพุธ 23 กันยายน 2563 ค่ะ บุ๊กกับมุ้ยมาแล้วนะคะ เช้านี้สดชื่นและสดใสแหมตอนนี้ถ้ามีมือถือนะคะ จะแอบเปิดดูแอปพลิเคชันนะคะ
อืม
เขาเรียกว่า Zoning by Green Map อยากรู้ว่าเราจะปลูกอะไรตรงไหนอย่างไรเดี๋ยวนี้เนี่ยเขามีแล้วนะคะ
ค่ะ โอ้
ซึ่งทางด้านของกรมพัฒนาที่ดินนะคะ ตอนนี้มีการสนับสนุนส่งเสริม ให้พี่น้องเกษตรกรนะคะ ปลูกพืชนะคะที่เรียกว่า Zoning by Green Map ปลูกพืชให้เหมาะสมกับพื้นที่และที่สำคัญยังมีการเขาเรียกว่าสร้างแหล่งน้ำเอาไว้ในพื้นที่การเกษตร เพื่อมีน้ำเอาไว้ใช้นะคะเรียกได้ว่าทั้งปีเลยค่ะ ไปติดตามรายละเอียดกันได้ในช่วงนี้ค่ะ
ค่ะ
พื้นที่ก่อนดำเนินการตัวนี้เป็นพื้นที่ไม่เหมาะสมสำหรับปลูกข้าว โดยสภาพโดยรวมพื้นที่แถวนี้เป็นที่ดอนขาดแคลนแหล่งน้ำครับ
ดินนี่มันมีปัญหาตรงที่ว่ามันเป็นดินเป็นหินลูกรังอะนะดินเราจะไม่ดีแล้วอีกอย่างหนึ่งแล้วน้ำมันไม่พอส่วนมากนะน้ำมันไม่พอก็เลย ไม่รู้จะทำยังไงฝนฟ้ามันไม่ตกต้องตามฤดูกาลนะเราก็ไม่รู้จะทำยังไงมันก็เลยเกิดปัญหา ตรงเรื่องดินกับเรื่องน้ำ
ภัยแล้งปัญหาสำคัญที่เกษตรกรจังหวัดชัยภูมิส่วนใหญ่ได้รับผลกระทบมาอย่างต่อเนื่อง สถานีพัฒนาที่ดินชัยภูมิ ได้ส่งเสริมโครงการแหล่งน้ำในไร่นานอกเขตชลประทาน ให้กับเกษตรกรเพื่อใช้กักเก็บน้ำในช่วงฤดูฝน
ในพื้นที่ของชัยภูมินะครับมีความต้องการสูงนะครับของเกษตรกรที่จะต้อง มีการขุดบ่อประจำไร่นา คือโครงการของพัฒนาที่ดินก็มีอยู่แล้ว โดย ให้เกษตรกร สมทบค่าใช้จ่ายบ่อละ 2,500 บาท และอีกอย่างหนึ่งพื้นที่ที่เกษตรกร ที่ขาดแคลนน้ำนะครับในช่วงฝนทิ้งระยะฝนที่ทิ้งช่วงหรือภาวะภัยแล้ง บ่อจิ๋วของเราก็สามารถที่จะช่วยบรรเทาภาวะภัยแล้งได้ในระดับหนึ่งนะครับ
พอดีกรมพัฒนาที่ดินมาช่วยเหลือส่งเสริมเรื่องขุดคลองปรับเปลี่ยนที่นา ปรับเปลี่ยนที่นาขุดคลองให้พอขุดคลองให้เราหลังจากบ่อจิ๋วแล้วก็มันมีคลองน้ำอีก มันมีคลองน้ำแล้วก็ปรับเปลี่ยนที่นาให้เราเป็นคันนาใหญ่พอคันนาใหญ่น้ำมันอยู่ที่นานาเรามันก็ดินดีขึ้นใช่ไหมมาเก็บน้ำได้กรมพัฒนาที่ดินเขามาช่วยเหลือเราเรื่องบ่อจิ๋วค่ะเรื่องบ่อจิ๋วนี่ดีมากสำหรับหมู่บ้านเราเพราะว่า พอฤดูกาลฝนตกเนี่ยเราไม่มีที่รองรับน้ำแล้วอีกอย่างหนึ่งเราขายข้าวแต่ก่อนนี่มันไม่มีราคาแล้วก็ข้าวก็ไม่ได้เหมาะกับพื้นที่ของเราที่จะได้เยอะพอเขาเข้ามาช่วยเราก็เก็บน้ำไว้พอได้ตกกล้าหรือมาสูบใส่นาเวลาฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลค่ะ
ทางนี้สถานีพัฒนาที่ดินชัยภูมิยังได้ส่งเสริมเกษตรกรในด้านการปรับเปลี่ยนพื้นที่นาให้เป็นพื้นที่ที่สามารถปลูกพืชได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นรวมไปถึงสามารถเลี้ยงปลาสร้างรายได้เพิ่มขึ้นได้อีกด้วย
ระบบอนุรักษ์ดินและน้ำนะครับก็ขั้นแรกเราก็มาสำรวจดูพื้นที่ก่อน แล้วก็ขั้นต่อไปก็สอบถามความสมัครใจของเกษตรกรในพื้นที่ว่าจะยินดีที่จะเข้าร่วมโครงการกับเราไหม นะครับหลังจากนั้นเราก็เข้ามาสำรวจออกแบบ ว่าเกษตรกรมีความต้องการ ระบบอนุรักษ์ดินและน้ำแบบไหนซึ่งยังมีแบบ ปรับรูปแปลงนานะครับโดยยกคันนาให้ใหญ่ ปรับคันนาคันเล็กๆเป็นแปลงใหญ่นะครับแล้วเสริมคันนาให้ใหญ่ รูปแบบต่อไปคือเราลักษณะที่2แล้วก็ขุดคูรอบคันนาโดยยกคันคูให้ใหญ่ พื้นที่ที่อยู่คูก็เป็นร่องน้ำพื้นที่ที่เราออกแบบนี้ขึ้นอยู่กับสภาพพื้นที่นะครับ พื้นที่ที่ไหนที่เราพอที่ ดูว่าพื้นที่ที่รับน้ำได้พอที่จะเก็บกักน้ำได้เราก็ ให้เกษตรกรรายนั้นเข้าร่วมโครงการ 63 ที่ผ่านมาที่เราทำที่ชัยภูมินี่คือพื้นที่ที่เราดำเนินการปรับเปลี่ยนนี้ประมาณจำนวน 6,300 ไร่
ปรับเปลี่ยนพื้นที่นาไม่เหมาะสมหรือ Zoning by Agri-Map ของกรมพัฒนาที่ดิน ให้ความช่วยเหลือหลายด้านครับมาขุดบ่อตกตะกอน ขุดบ่อน้ำในไร่นานอกเขตชลประทานและก็ยังมีการปรับแปลงนาในรูปแบบที่1 2 3แล้วก็มีการทำทางลำเลียงและก็วางท่อระบายน้ำให้ด้วยครับ ร่องสวนเนี่ยผมก็ปลูกกล้วยปลูกมะพร้าวน้ำหอม กลางร่องก็ปลูกมะม่วงและขนุน
และยังสนับสนุนให้เกษตรกรมีการรวมกลุ่มทำปุ๋ยหมักอินทรีย์ทำน้ำหมักชีวภาพปลูกแฝกลดปัญหาดินพังทลายใช้โดโลไมต์ปรับสภาพดินปลูกพืชปุ๋ยสดอย่างปอเทืองบำรุงดิน
ที่พูดผ่านมาตอนแรกๆเนี่ยผมแทบจะไม่เชื่อเลยว่าโครงการนี้มีจริงอ่ะ พอกรมพัฒนาที่ดินเข้ามาช่วยสนับสนุนน่ะ ไม่ว่าจะมีปัจจัยหลายๆอย่างเช่นมาทำน้ำหมักชีวภาพ ทำปุ๋ยหมักให้ต้นไม้มาปลูกครับให้หญ้าแฝกมาปลูกอยากได้อะไรก็พัฒนาที่ดินก็หามาให้เช่นปูนไดโลไมต์ก็มาหว่านปรับปรุงดินและก็เอาหว่านแล้วก็มาปรับปรุงดินแปลงรูปแปลงนาที่ปรับแล้วสามารถให้ฟื้นฟูสภาพดินให้ดียิ่งขึ้นครับ
ดีใจค่ะดีใจมาก อยากให้เกษตรกรรู้ว่าดีใจมากสำหรับกรมพัฒนาที่ดินที่มาช่วยเหลือเราอย่างนี้จริงๆอยากให้มาเห็นกับตาว่า มันเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย มันอยู่ที่น้ำเขาบอกว่าน้ำอยู่ที่ไหนเราก็ดินเราก็ดีถ้าดินดีไม่มีน้ำมันก็ดีไม่ได้ มันอยู่ที่น้ำจริงๆค่ะแล้วก็สามารถที่จะให้ดินดีขึ้นได้เพราะน้ำนี่แหละค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะพาคุณผู้ชมไปติดตามการบริหารจัดการทรัพยากรดินนะคะให้เกิดประสิทธิภาพจะได้มีการพัฒนาต่อยอดเรื่องของอาชีพได้ด้วยเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกันพักกันสักครู่ค่ะ
ค่ะ